สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพบกันกับ Belle นะคะ
แล้วก็ชินครับ
ค่ะวันนี้นะคะพบกับบริษัท 89 ID Studio นะคะ วันนี้จะมาชมผลงานบ้านนะคะ บ้านพักอาศัยที่อยู่ในตัวเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ผลงานตกแต่งภายในสไตล์ Modern Luxury บ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ ประมาณ 1,200 กว่าตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันดูนะคะ ว่าภายในเป็นยังไงบ้างค่ะ
บอกได้เลยครับว่าหลังนี้สุลต่านสุราษฎร์ธานีแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มากันในส่วนของโถงสูงรับแขกนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการตกแต่งโถงสูง double volume นะคะ ผนังที่เห็นเนี่ยนะคะก็จะกรุด้วยงานหินนะคะ เป็นงานหินอ่อนธรรมชาตินะคะ ด้านข้างก็จะเป็นกรุด้วยกระจกนะคะ เพิ่มความ luxury ตกแต่งด้วยคิ้วสีทองอลูมิเนียมนะคะ
และเราก็ออกแบบไฟ
ค่ะ
LED ให้เป็นแนวตั้งขึ้นไปถึงฝ้าเพดานนะครับ เพื่อเพิ่มให้ มิติของตัวห้องให้ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นครับ
แล้วก็ในส่วนผนังด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะตกแต่งให้ล้อไปกับโถงสูง double volume นะคะ โดยตรงนี้ก็จะมีงานกุผนังหินนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นกระจกเงาชาค่ะ แล้วก็ detail นะคะ ก็สามารถที่จะกั้นห้องได้นะคะ เป็นประตูบานเลื่อนซ่อนค่ะ เพื่อที่จะไปในส่วนของห้องรับแขกต่อไปนะคะ
และในส่วนของห้องโถงรับแขกตรงนี้นะครับ ก็ได้มีการ built-in มีทำ ลิ้นชักครับ เปิดปิดนะครับ เป็นบาน soft close ครับ แล้วก็มีการ ทำตี่จู้เอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะแขวนเป็นทีวีนะครับ แล้วก็มีการบิวเป็น วัสดุเนี่ยเราก็จะปิดทับด้วยลามิเนตนะครับ แล้วก็มีการเสริมกระจกโทนชา แล้วก็มีเส้นสีทองเป็นสไตล์แบบ Modern Luxury นะครับ ตรงนี้
ค่ะแล้วเราก็มาในโซนถัดไปนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะสำหรับเพื่อเป็นแบบคุยกันในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในโซนนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้เลยค่ะ ดีไซน์เป็นผนังแขวนทีวีนะคะ แล้วก็มี detail นะคะ ก็คือเป็นลามิเนตหินลายสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยคิ้วสีทอง แล้วก็มีงานกระจกด้วย แล้วก็ซ่อนไฟนะคะ เพื่อให้งานดูมีมิติมากขึ้น ด้านล่างนะคะที่เห็นนะคะนี่สวยมากๆเลยค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มความ luxury มากขึ้นเป็นเตาผิงไฟนะคะ เป็นไฟฟ้าแบบจำลองนะคะ เป็นเตาผิงไฟ LED นะคะ ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับชิ้นงานชิ้นนี้มากเลยนะคะ ก็ด้านหลังนะคะของผนังทีวีเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตู้โชว์เลยค่ะ ตู้โชว์นะคะมือจับในตัวบานเปิดเฟรมอลูมิเนียมนะคะ ซ่อนไฟทุกชั้นนะคะ ในส่วนนี้นะคะลูกค้า request นะคะเขาจะเป็นคนที่ชอบสะสมแก้ว Starbucks นะคะ ก็จะเป็นสำหรับไว้โชว์ของสะสมโชว์โมเดลได้หมดเลยค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะคุณชิน
ครับ ก็จะมีการทำตู้เก็บของเอาไว้นะครับ ตรงนี้ข้างด้านในเราก็จะปิดทับด้วยลามิเนตนะครับ ครบทุกด้านเลยนะครับ เป็นสีขาวด้านนะครับ สวยงามครับ แล้วก็ลานก็จะเป็นบานพับก็จะเป็นของฮาเฟเล่อย่างดีนะครับ
ค่ะก็จะสามารถที่จะโชว์ของสวยงามได้ แล้วก็มีฟังก์ชันสำหรับเก็บของนะคะ เพื่อที่จะให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ภายในก็จะเป็นชั้นปรับระดับได้นะคะ ไม่ว่าจะมีของนะคะขนาดสูงต่ำแค่ไหนสามารถที่จะเลือกปรับได้ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของห้องนอนแขกชั้นล่างนะคะ เป็นห้องนอนเล็กนะคะเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอในส่วนของ ตู้เสื้อผ้าก่อนเลยนะคะ คุณชินเปิดได้เลยค่ะ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยภายในเราก็จะดีไซน์ไว้นะคะสำหรับแขวนผ้ามีชั้นเก็บของด้านบน แล้วก็ยังมีบานเปิดด้านบนเป็น oversize อีกนะคะ ด้านล่างนะคะ ข้างในก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ ใหญ่ ๆ เลยค่ะ สามารถเก็บของได้ ซ่อนไฟด้วยนะคะ เวลาที่เปิดเลือกเสื้อผ้าเนี่ยก็จะได้มองเห็นชัดเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องนอนนะคะ ที่จะวางเตียงนอน ทางนี้ก็จะเป็นผนังหัวเตียงนะคะ ลูกค้าก็จะซื้อเตียงสำเร็จรูปนะคะ มาวางชนที่ผนังหัวเตียงที่เรา built-in ได้เลยค่ะ มีการซ่อนไฟ LED นะคะ แล้วก็ มีเดินระบบไฟนะคะสำหรับเสียบปลั๊กชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้อย่างครบครันนะคะ
ครับและในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระจกนะครับเป็นแนวตั้งสูงขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ดูโปร่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการ ทำขอบเป็นขอบสีทองเป็นอลูมิเนียม เพื่อเพิ่มความหรูหราเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็มีซ่อนไฟ LED เรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผนังกรุนะครับ มีการทำเส้นสีทองนะครับ แล้วก็มีการปิดทับลามิเนต แล้วก็ตรงนี้เราเลือกใช้เป็นลามิเนตเป็นลายผ้านะครับ เพื่อเพิ่มความ soft ความอบอุ่นให้กับห้องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วมาในส่วนของครัวยุโรปกันนะคะ อันนี้นะคะดีไซน์เป็นสไตล์ Modern Luxury โดยเฉพาะเลยค่ะ ที่เห็นนะคะก็จะเป็นงาน top หินนะคะ เป็นเคาน์เตอร์นะคะ ด้านบนก็จะเป็นตู้เก็บของนะคะ ติดตั้ง hood ดูดควันนะคะ ไว้ในตู้เลยนะคะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามค่ะ ต่อมาในโซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น island นะคะ ไว้สำหรับเตรียมอาหารสไตล์ครัวยุโรปเลยค่ะ แล้วก็ทางนี้นะคะก็จะมีเตาอบ ไมโครเวฟนะคะสำหรับงาน built-in โดยเฉพาะด้านบนสามารถที่จะโชว์ของโชว์แก้วสวยๆ แก้วไวน์อะไรเงี้ยค่ะ โชว์ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันเก็บของให้เป็นระเบียบด้วยนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นในส่วนซิงค์ล้างจาน ซึ่งเราก็จะเป็นคนติดตั้งให้นะคะ ให้เข้ากับงาน built-in ทั้งหมดด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ช่องไว้สำหรับวางตู้เย็นนะคะ ทุกอย่างเราก็ออกแบบดีไซน์มาให้สวยงาม และก็มีฟังก์ชันใช้งานที่ครบครันค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่ชั้น 2 ได้เลยนะครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็มาชมกันในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนในโซนนี้นะคะยังเป็นห้องนอนเล็กนะคะ เรายังพาชมในห้องนอนเล็กอยู่ ห้องนอนเล็กตรงนี้นะคะ ก็ดีไซน์เป็นสีขาวนะคะ ตัดด้วยคิ้วสีทอง มือจับสีทองนะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นพวกงานคิ้วบัวนะคะ ให้ความรู้สึก เป็นโมเดิร์นคลาสสิกนะคะ มีฐานเตียง แล้วก็หัวเตียงก็บุนวมตกแต่งด้วยกระจกนะคะ เพิ่มความ luxury เหมือนเดิมค่ะ ค่ะโซนถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของผนังทีวีนะคะ ด้านล่างมีลิ้นชักเพื่อเก็บของให้เป็นระเบียบนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้โชว์เฟรมอลูมิเนียมกระจกใสนะคะ ไว้โชว์ของด้านในที่เห็นเนี่ยจะเป็น detail ของไม้ระแนง HMR นะคะทำสีพ่นนะคะ ตรงนี้นะคะที่เห็นนะคะจะเป็นลอนๆสวยนะคะ แล้วก็ตรงนี้วางของได้ค่ะ ฟังก์ชันจัดเต็มเหมือนเดิมค่ะ
ครับแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในโซนของห้องแต่งตัวนะครับ ตรงนี้ที่อยู่ด้านมือขวามือของผมก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มีกระจกมีการทำซ่อนไฟ LED นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ ก็จะมีการ ทำมีราว แขวนเสื้อแขวนกางเกงนะครับ ตรงนี้แล้วก็ มีการปิดทับลามิเนตนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านในนะครับ ตรงนี้ แล้วก็บานพับก็เป็น soft close นะครับ มีทำลิ้นชักนะครับเก็บของได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เรียกได้ว่าครบจบในห้องเดียวกันเลยนะครับ ทั้งโต๊ะเครื่องแป้งและตู้เสื้อผ้านะครับ
ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของโถงชั้น2นะคะโถงชั้น2ส่วนใหญ่นะคะลูกค้าจะเลือกที่จะตกแต่งในส่วนของชั้นวางพระค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นวางพระ ตกแต่งด้วยดีไซน์ลามิเนตลายหินอ่อน แล้วก็มีซ่อนไฟทำซุ้มโค้งนะคะ ก็จะแบ่งเป็นชั้นวางพระเป็นขั้นๆไปนะคะแล้วก็มี ชั้นเก็บของค่ะคุณชินลองเปิดให้ลูกค้าดูได้เลยค่ะ
ครับ มีการทำลิ้นชัก
ก็จะมีลิ้นชักนะคะไว้เก็บของ เป็นหน้าบานเป็นหลังลิ้นชัก soft close นะคะ แล้วเราก็มาถึงห้อง Master Bedroom นะคะห้องนี้เป็นผลงานที่ Belle อยากจะนำเสนอมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันสวยงามแล้วก็อลังการมากๆเลยค่ะ ที่เราเห็นนะคะด้านหลังของ Belle นะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวเตียงนะคะตกแต่งหัวเตียงพร้อมฐานเตียงขนาด6ฟุตนะคะแล้วก็มีลิ้นชักข้างเตียงเดินระบบไฟไว้ในงานบิวเรียบร้อยสำหรับที่จะใช้งานชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์อะไรได้หมดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ในโซนถัดมานะคะคุณชินตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นโต๊ะทำงานชั้นวางของ แล้วก็มีลิ้นชักมีหน้าบานนะคะ เพื่อที่จะปิดแล้วก็ซ่อนไฟให้เรียบร้อยค่ะ เดินระบบไฟสามารถนั่งทำงานได้เลยค่ะตรงนี้ ค่ะ รางลิ้นชักของเราก็จะเป็นระบบ soft close นะคะ กันกระแทกนะคะ
ครับและในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็ได้มีการบิวให้เป็นผนังที่รองรับการแขวนทีวีนะครับด้านบนก็จะเป็นชั้นลอยนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นตู้เก็บของนะครับทำให้เป็นแนวแบบ Modern Luxury นะครับมีการปิดทับหน้าด้วยกระจกเจียปีสีชานะครับสวยงามครับมีการตัดเส้นสีทองและมีการซ่อนไฟ LED สี warm white นะครับเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับห้องนอนมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ แล้วก็ในโซนถัดไปนะคะ เราจะไปชมห้อง Walk-in Closet กันค่ะ เป็นห้องที่สาวๆใฝ่ฝัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ไปกันเลย และเราก็ถึงห้อง Walk-in Closet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณ Belle ห้องนี้มี detail ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ห้องนี้นะคะที่เห็นอยู่ก็อลังการมากๆเลยนะคะ ถูกใจสาวๆแน่นอนค่ะ แล้วก็ถูกใจ Belle ด้วยเช่นกันค่ะ ห้องนี้นะคะดีไซน์นะคะ ก็เป็นแนว Modern Luxury นะคะ หลังนี้เรียกได้ว่า Modern Luxury เลยค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าเราถนัดมากๆเลยค่ะ 89 เราถนัดนะคะ งานแนวนี้ดีไซน์นะคะ ก็จะดีไซน์ตรงนี้ที่เห็นเป็นกระจกใสเนี่ยมีไว้สำหรับวางกระเป๋า วางของโชว์ วางกระเป๋าแบรนด์เนมสวยๆแพงๆ ก็คือเราสามารถที่จะดูแลน้องๆเขาเนี่ยไว้ในนี้ได้ตั้งโชว์มีไฟส่องสวยงามเลยค่ะ เป็นเฟรมอลูมิเนียมกระจกใสนะคะ ซ่อนไฟทุกชั้นค่ะ ดูแล้วก็จะมีความสุขมากๆเลยค่ะสำหรับสาวๆนะคะ ถัดมานะคะ ที่เห็นอยู่ที่เป็นหน้าบานทึบเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ราวแขวน เสื้อผ้า ถ้าไม่มีราวล่างเราก็จะเน้นเป็นแขวนเดรสแทนนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแขวนเสื้อผ้าแบบโชว์ อาจจะเป็นชุด สวยๆ เป็นสูทเป็นเดรสสวยๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่แบบสามารถที่จะโชว์ให้สวยงามเป็นระเบียบได้
ครับแล้วก็ด้านในก็จะมีการเพิ่ม
ค่ะ
detail เข้าไปนะครับก็คือจะมีการปิดลามิเนตที่เป็นสองก็เรียก2 layer สองสีอยู่
ไม่ก็คือว่าในส่วนของ
ด้วย
หน้าบาร์ที่เป็นกระจกเนี่ยเราจะโชว์ลายลามิเนตสังเกตได้เลยว่าลายลามิเนตเนี่ยจะเป็นการโชว์ลาย
ใช่ก็คือข้างในเนี่ยจะเป็นลายหินอ่อน
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าเป็นหน้าบานทึบเนี่ยข้างในก็จะเป็นสีขาวเรียบๆค่ะ
แล้วก็ด้านล่างมีการทำลิ้นชัก
ด้านล่างนะคะก็จะเป็นลิ้นชัก หน้า หลังลิ้นชักเป็นงาน soft close เหมือนเดิมนะคะ เราใส่ฟังก์ชันทุกจุดแบบจัดเต็มค่ะ
ห้องนี้บอกได้เลยว่าไม่มีผนังว่างเลยนะครับก็คือว่าเป็น
ค่ะ
walk-in closet จริงๆครับตรงกลางก็ island คุณเบลบอกเรื่อง
ค่ะ
detail ของ island นิดนึงครับ
island นะคะ island ตรงนี้ก็จะเป็นไว้สำหรับโชว์เครื่องประดับนาฬิกาหรูนาฬิกาแบรนด์เนม เน็กไท เข็มกลัดอะไรแล้วแต่นะคะที่ลูกค้ามีสามารถที่จะโชว์หน้า top เราเนี่ยจะเป็นกระจกใสเพื่อที่จะวางถาดนะคะโชว์ของโชว์อะไรได้หมดเลยเลือกใช้หยิบใช้ได้อย่างง่ายดายค่ะถัดมาในโซนนั้นนะคะที่คุณชินกำลังยืนอยู่นะคะด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าบานกระจกค่ะแต่เป็นกระจกที่ไม่ได้ใสมากก็คือพรางสายตาเสื้อผ้าที่อยู่ด้านในเราอาจจะไม่ต้องจัดเขาตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ก็ให้แบบว่าดีไซน์เป็น
และ
งานกระจกที่ไม่ดูแบบอึดอัดเกินไป
แต่ผม
เพื่อลดทอนความอึดอัดของตู้
ชอบเลยนะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเป็นกระจกลอนค่ะ
มันดู เป็นกระจกลอน
มันก็จะดูฝ้าดูพรางตามากกว่ากระจกใสค่ะ
แล้วเราก็ไม่เสียพื้นที่ข้างบนโดยเปล่าประโยชน์นะครับข้างบนก็จะทำเป็นตู้เก็บของอีกนะครับเช่นเคย
ใช่ค่ะ ค่ะ ชั้นนะคะก็ปรับระดับได้เหมือนเดิมค่ะก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะที่ดีไซน์กระจกสูงเลยนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้สำรวจตัวเองเนี่ยก่อนออกจากบ้านไปทำงานหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เป็นโซนแต่งตัวสำหรับคุณผู้หญิงเลยมีชั้นด้านข้างนะคะไว้วางครีมวางน้ำหอมนะคะวางเครื่องสำอางต่างๆแล้วก็มีลิ้นชักนะคะ ไว้สำหรับเก็บของนะคะ ดีไซน์เป็นงาน Modern Luxury เป็น top ลามิเนตลายหินอ่อนสีดำนะคะพร้อมเดินระบบไฟสำหรับ เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อย่างสะดวกง่ายดายค่ะ
ครับและในส่วนของตรงนี้นะครับก็สไตล์ของ Walk-in Closet นะครับเราก็มีการทำกระจกนะครับเพื่อก่อนที่เราจะออกจากห้องนะครับก็ได้มีการเช็คการแต่งตัวของตัวเราเองนะครับแล้วก็มีการตกแต่งที่ซ่อนไฟ LED ทำเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็ทำ layer เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความ modern เข้าไปนะครับตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าครบจบในห้องเดียวครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับที่ได้มีการ built-in ตกแต่งเข้าไปนะครับด้วยพื้นที่ 1,200 กว่าตารางเมตรครับ และถ้าใครสนใจอยากจะ built-in กับบริษัท 89 ID Studio นะครับเบอร์โทรอะไรครับคุณเบล
ติดต่อ Belle ได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0839892893 ค่ะถ้าใครชอบงานสไตล์แบบนี้นะคะดูแลโดย Belle นะคะตั้งแต่ขั้นตอนออกแบบจนถึงขั้นตอนติดตั้งแล้วก็ผลิตติดตั้งเลยนะคะก็สามารถที่จะ โทรติดต่อสายตรงเข้ามาหา Belle ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Belle และชินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ